Party people, I wanna see your hands up. D J House Cat in the place to be. With the one and only Run Me Z. <laughs> We can find it out. You can see what we're all about. Make the move, we can turn it out. Now bitch, now scream.
Can't hear you. Now back it up, come on. Hold up, wait a minute.
Party people, I wanna see your hands up. D J House Cat in the place to be. With the one and only Run Me Z. <laughs> We can find it out. You can see what we're all about. Make the move, we can turn it out. Now bitch, now scream.
I be jerking, I be twerking, I be smurfing to the sound. I just wanna hear you scream. We gon' tear this club down. Got my bucket filled.
ช่วง สี่สาวพาจี๊ด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับพวกเราสี่สาวนะคะ กับในรายการเธอ
เธอจี๊ด
อ่า
ค่ะこんにちはこんばんはอันเจนิมเซ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเป็นอะไรเนี่ยภาษาอะไร
อะไรอะไรเป็น
ภาษาญี่ปุ่นนิดนึ
ภาษาอะไร
อะไร
ง เออ อูมามิ
เออ ฮะฮานามิได้ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮานามิ ไม่ใช่
อันนั้น
เดี๋ยวสวัสดีใช่ไหมเมื่อกี้สวัสดีใช่ไหมอ่
อ่า
เอ
ะ
อ
เรายังไง
ยังไงทำไมต้องมาแบบ
ทำไมต้องสวัสดีอะไรอย่างนี้
เออคงไม่จิ้วว่าอุนจีค่ะค่ะอะไรเงี้ยเพราะ
เพราะอะไรคะชม
เพราะว่าอะไรคะดูด้านหลังค่ะคุณด้านหลังของเราวันนี้เป็นร้านอาหารญี่ปุ่น
อะไรคะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะพามากินอาหารญี่ปุ่นกันใช่แล
เราก็ต้องใส่ชุดกิมิโนด้วย
เ
้ว
ป่ะ
ไม่ไม่ต้องค่ะกิน
อ
อ่า
อย่างเดียวพอเอ
มันเป็นอย่างนี้ดีเองแต่ว่าเราจะยืนคุยกันอยู่ตรงนี้ไม่เข้าไป
อ
หิวแล้วอ่ะแม่หิวแล้วอ่ะ
ในร้านเนาะ คือจะแบบว่าจะยืนคันว่าคันๆอะไรกันตรงนี้อ่ะ
แต่คนนี้จีวะ
ไม่ค่ะค่ะ
คันนี้
อ่ะ
ไปเลยค่ะไอ
ไป
อันเซมาเซ เอาละค่ะคุณผู้ชมแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับคุณบัญชานะคะ เชฟของทางร้านไดกิซูชิบาร์แอนด์รีสอร์ทค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ะ
อ่ะไม่ต้องรอช้านะคะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะ
ค่ะ รีบ
ที่รีบเนี่ยแม่ที่รีบไม่ใช่อะไร ดูอาหารสิคะวางเรียงรายขนาดนี้ดิฉันไม่หิวก็คงไม่ใช่อะไรแล้วล่ะค่ะหิว
อ่ะ งั้นก็ไม่ต้องถามค่ะ กินก่อน
ค่ะเกินแล้วค่ะ
เออรีบเลยค่ะ หยิบกันใหญ่เลย
อยู่ค่ะ
เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันก่อนเลยคำถามแรกเนี่ย ปลาเนี่ยนะคะ เลี้ยงเองหรือว่าซื้อมาคะ
ใช
ใช
่ ต้องถามก่อนว่าเมนูที่วางอยู่ด้านหน้าเนี่ยคือเป็นเขาเรียกว่าเมนูอะไรเพราะว่า
่ อ่า
ตัวใหญ่มากเลย
มาเป็น
อ๋อครับ
อ่ะโอ้
อืม
ตัวนี้
เรือเลย
หอยด้วยเออ
จะเป็นเป็นชุดใหญ่ครับผมเป็นซาซิมิชื่อมันซาซิมิมัตสึชุดใหญ่ครับสำหรับสี่ท่านถึงห้าท่านครับผม
อ๋อ
ชุดใหญ่
ชุดใหญ่ครับ
แล้วอันนี้อะไรอะคะกุ้งกุ้ง
ชอบค่ะ
กุ้งหวานโบตันเอบิครับผมเป็นจะเป็นกุ้งหวานตัวใหญ่มากเลย
กรามหรืออะไรอ๋อ
เป็นกุ้งชนิดอะไรคะที่เอามาทำ
อ๋ออันนี้คือนำเข้าจากญี่ปุ่นครับผม
อ๋อ
และอันนี้คืออันนี้คือหอยแครงเหมือนบ้านเราปะคะ
ก็ประมาณนั้นครับคล้ายๆ
แต่ทำไม
หอย
กัน
ของเขาใหญ่มากเลยอะ
แครงชุดใหญ่เรียกว่าหอยแครงชุดใหญ่
ไป ใหญ่ไปปะ
อ๋อ
ค่ะ
หอยที่ญี่ปุ่นนี่ใหญ่นะคะ ใหญ่กว่าของไทยเยอะเลย
<laughs>
เออ
อันนี้แค่ตัวอย่างค่ะ เดี๋ยวเห็นของชมแล้วจะตกใจ
ตายแล้วฉันไม่กินนะของชม
<laughs> คำถามที่สอง
ค่ะ เอ๊ะ
แต่งงานหรือยังคะ
เน่ไม่ใช่
ไม่ใช่ นะคะนะคะ
ไม่ใช่เอ๊ะเอ๊ะฉันถามไอ้ตัวเนี้ยฉันอยากจะทราบมากเลยคือเมนูอะไรคะที่เอาเอ่อเนื้อปลาแซลมอนมาคลุกๆกับผัก
อ๋ออันนี้จะเป็นสลัดครับผมจะเป็นสลัดเอ่อควบคู่กับเอ่ออะโวคาโดแล้วก็จะมีไคโซน้ำสลัดเอ่อ
อืม
dressing เอ่อเป็นเปรี้ยวหวานครับผม
อ๋อรสชาติจะออกเป็นเปรี้ยวๆหวานๆ
อ๋อเป็นสลัด
คือเราต้องกินกับอันนี้ใช่
ไม่ได้แบบไม่ได้รสจัด
ใช่ครับ
ไหมซอส
อันนั้นเป็นซอสครับผม
อ๋อ
อ๋อ แล้วอันเนี้ยคะเมนูข้าวเหรอคะ
อันนี้คัตสึด้งครับเป็นข้าวหน้า
ข้าวหน้าไก่
ข้าวหน้าหมูครับผม
ข้าวหน้าหมู
เอาไก่
คือตอนเนี้ย
<laughs> เป็นไก่
ไก่ไปอีก
อันเนี้ยคือกำลังกำลังสังเกตทุกคนอยู่ว่าในขณะที่ถามนะคะก็จะกลืนน้ำลายแบบว่าลูกกระเดือกได้ทำงานกัน
กินไก่ตลอดเลยดิฉัน ค่ะ เดี๋ยวดิฉัน
คนที่ไม่พูดเลยนั่น
ได้
ไหนขอกินก่อนละกัน
คือ
คือสังเกตได้ว่าแจนจะไม่พูดอะไรเลยนะคะ
เพราะแต่
เพราะว่าเดี๋ยวน้ำลายยืด
น้ำลายเต็มปาก
เดี๋ยวน้ำลายยืด
เดี๋ยวเรามาลองทางทางด้านนี้บ้างนะคะว่าที่วาง
อ่ะ
อืม
อยู่อันนี้คือเป็นเซตของเขาใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมตัวนี้
อันนี้เป็นอะไรเอ่ย
อ๋อสบะสเต็กเซ็ตครับผม
ซาบะ
ปลา
อันนี้
ซาบะ
ก็คือจะเป็นสลัด
ใช่ครับก็
น้ำสลัดนี่เป็นอะไรอะ
เอ่อ dressing เอ่อเป็นเปรี้ยวหวานครับผม
เปรี้ยว
ก็จะเหมือนอันนี้ไหมคะ
เหมือนกันครับ
น้ำซุปอะค่ะ
อ๋ออันนี้จะเป็นมิโซะซุปจะเป็นเอ่อซุปฮามากุริหอยตลับครับผม
ฮามากุริ ก็คือหมายถึงว่าเอาหอยลงไปต้มเพื่อให้ได้น้ำซุปมา
อืม
ใช่ครับ
แล้วอันเนี้ยค่ะ
อ๋อ
อันนี้จะเป็นอุด้งครับ
แล้วอันเนี้ยค่ะสีขาวๆอ่ะไม่รู้จัก
อ่า
อ๋อไม่รู้จักเลย
ข้าวเหนียว
ไม่รู้จัก ข้าวญี่ปุ่น
และอันนี้ล่ะคะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ๋อไม่ใช่
อ๋อ อันนี้ก็คือเป็นเซต ถ้าสมมุติว่าจะทานปลาซาบะ
อืม
อันเนี้ยค่ะ แต่ไม่เอาเป็นเซตมีไหมคะในเมนู
อ๋อได้ครับผมได้ครับมีครับ
อ๋อก็ได้ แล้วเอามาเป็นเซตทำไมคะ
อ๋อ
ล้อเล่น <laughs> ล้อเล่น
นี่เธอจะไปไงเขาอยากอยาก
อันนี้ข้างหน้าของของชมเองจอง
ไหนเอ่ย
อันนี้จอง
อ๋อจองตั้งแต่เข้ารายการเลยนะคะ
อันนั้นโฟกา
ตับห่าน
ใช่ครับ
อยากอยากรู้ว่าใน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 เรือเนี่ยมีปลาอะไรบ้างอะคะ
อ๋อก็จะมีอ่า
ฉันมองไม่เห็นฉันขอลุกขึ้นมองนะ
ตัวนี้ก็จะเป็นโอโทโร่ครับผม
อ๋อ
อันนี้จะเป็นชิมาอายิ
อืม
อันนี้อากามิ
ฮะอะไรนะอย่าง
แล้วก็ฮามาจิครับผม
ได้ยินเสียงแล้ว
เลย อ่า
<laughs> แล้วก็จะมีอุนิอ่า มาจากฮอกไกโดครับ
หอยเม่นเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่ครับหอยเม่นครับผม
ไข่หอยเม่น
ใช่ครับ
อืม
เวลากินแล้วเนื้อมันก็จะแบบอูมาอีอูมาอี อ่ะอะไรนะ
อูมามิ
อ๋อ
อูมามิ
อูมามิ อะไรนะปูมาอี
เอาปูไหม หิวจนแบบว่าเพี้ยนไปเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวถามนิดนึงค่ะว่าในบรรดาเมนูที่เอามาวางเนี่ยมีเมนูไหนที่ลูกค้าสั่งมากที่สุดคะ
อ๋อก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมชุดรวมครับผม
อื ม
ก็
ทานได้เยอะเนาะ
เรียกได้ว่าชอบแบบชุดใหญ่
จุด
อันนี้อันนี้ทานทานทานได้ประมาณกี่คนคะ
หอยใหญ่เลย
ก็สี่ถึงห้าท่านครับผม
สี่ห้าคน
โอ้แต่สมมติว่าถ้าสมมติว่าแจนแจนทาน
ไม่ค่ะไม่จริงชมทานคนเดียวหมด
หมด
เออหมด
ดูจากไซส์ได้นะคะ
เออดูจากแขน
อ่าแต่ว่า
เห็นว่าที่ร้านเนี่ยเขามีสโลแกนไหมเอ่ยจะต้องเน้นยังไงเอ่ยสะอาด
ครับ สะอาดสดครับผม <laughs>
เนาะสะอาดสดเน้นสะอาด
สะอาดสด
เออสโลแกนเขาบอกว่ากินหมดจ่ายตังค์ด้วย
สดใหญ่ใหญ่ดิฉัน
ค่ะ
และแจนจ่ายไหมคะแจนไม่จ่าย
ก็อันนี้
ไม่จ่ายวันนี้เลย
เออ ปกติไม่จ่าย อันนี้ก็คือปกติแล้วเนี่ยลูกค้าที่มาทานจะเป็นคนกลุ่มไหนคะต่างชาติหรือว่า คนไทย
อ๋อก็ทั่วไปครับผม
คนทั่วไป
ใช่ครับ
อืม
แต่คนอย่างพวกเราเนี่ยไม่รับ
ทั่วไปก็จะมีทั้ง
ทุกคนเลย หลายหลากหลายเขาเรียกว่าหลายวัยชอบมาทานที่นี่
<laughs> ใช่ครับ
ก็อาหารญี่ปุ่นเนาะทานง่าย
อืมคนจะชอบ
อาหารเพื่อสุขภาพ
อืม
ทาน
ครับ
อ๋อเป็นอาหารไม่อ้วนด้วย
ที่นี่ที่นี่อยู่ที่ไหนคะเนี่ย ที่นี่อยู่ที่ไหน
ฮะ
ที่
ที่นี่ที่ไหนที่นี่ที่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ญี่ปุ่นไงคะอันนี้เราอยู่
ที่นี่
ใช่หนาวมากตอนนี้หิมะตก
ญี่ปุ่น
หนาวจุงเบย
เดี๋ยวเอาเอาเอาปลาเอาปลาให้แจนทานนะคะ
ไม่ใช่เดี๋ยว น้องแจนจะถาม
เอาข้าวให้แจนก่อนค่ะ
เอาปลาก่อนค่ะ
น้องแจนจะถามว่าร้านเนี้ยเขาอยู่ที่ไหน
อ๋อ
อ๋อร้านนี้ตั้งอยู่ที่ทองหล่อซอยเก้านั่นเองนะคะตรงเข้ามาสุดซอยอยู่ซ้ายมือค่ะโครงการเก้าห้าสาม
ค่ะ
โอ้โห
ชั้นสี่ด้วย
เออ
เมื่อกี้เห็นลิฟต์
ได้ยังจำได้
จำได้เห็นปลาแล้วฉลาดแล้ว
เดินขึ้นมา
ค่ะแค่เห็นปลาก็ฉลาดแล้วแต่ใครที่บอกว่ามาตอนเที่ยงไม่ได้ทานนะคะเพราะว่าที่เนี่ยเปิดเป็นช่วงเวลาถูกต้องไหมคะก็คือช่วงสิบโมงจนถึง
ใช่ครับ บ่ายสองครับผม
เอาไปสองงั้นตอนเที่ยงได้กินค่ะ
สิบโมงบ่ายสอง
เออแล้วก็ปิดปิดก็คือพักแล้วก็ไปเปิดอีกทีตอนห้าโมงเย็นถึงตีสอง
ตี ตีหนึ่งครับผม
ตีหนึ่งพอค่ะ
ตีหนึ่ง
เชฟบอกตีหนึ่ง
โอ้คุณจะต้อง
ตีสองนี่
พอ
เวลาตลอดนะคะ
กลับไปนอนได้แล้วนะคะ
ค่ะ อ่าตีหนึ่งพอแต่ก็ทานดึกก็ไม่เป็นไรเพราะว่าไม่อ้วน
ไม่อ้วนอ่า
อ่า
หรอ ไม่อ้วนหรอ
ไม่อ้วนอาหารพวกนี้ไม่อ้วนจริง
ใช่จริงๆจริง
โอเค
เนี่ยเน้นอันเนี้ยเน้นทานอันเนี้ยอันอันนี้ทานได้ไหมคะ
กินหัวไชเท้าไปเออ
ไม่ใช่ แจนต้องแทะไม้ตรงนั้น
ไม่ไม่ไม่พอแล้ว
ว่าแจนเป็นปวกเหรอคะ
พอแล้วอย่าอย่าอย่าเมามอยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้กินกันช้านะค
ใจร้าย จะไปกัดน้องทำไม
อ่
อ่าเดี๋ย
ะแต่ว่าต
ว
า
อนนี้นะคะ
เดี๋ยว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 นะคะ
อะไรคะ
ยังไม่หมด
มีอะไรที่พิเศษจากร้านด้วยค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะอยากจะมาทานอาหารที่นี่นะคะ ทางร้านเรานะคะมีสิ่งดีๆพิเศษแน่นอน
อะไรคะ
นั่นก็คือ
เบลจ่ายให้ค่ะ
gift ว่าไม่ใช่ค่ะ ทางร้านเนี่ยนะคะมี
กินฟรี
gift voucher ค่ะมูลค่าห้าร้อยบาทจำนวนยี่สิบท่านด้วยกันโอ
โอ้ยเยอะน้ะอืม
เยอะนะสำหรับใครนะคะที่อยากจะได้ gift voucher นี้นะคะนี่เลยโทรเข้ามาสอบถามได้เลยเบอร์ด้านล่างนี้นะคะ
ทางด้านล่างค่ะ
แต่ว่าวันนี้นะคะยังไงก็คือต้องขอบคุณคุณพี่ บัญชานะคะ ที่แบบว่ามาจัดอาหารเซตใหญ่เนี่ยให้พวกเราได้ลิ้ม
ค่ะ
ค่ะแล้วมานั่งให้
รส
น้ำลายไหล
เรา มานั่งให้เราแย่งพูด
อ่า
เออ
ยังไงนะคะก็ต้องขอขอบคุณด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ครับ
ค่
ะ
ครับ
ะเอาละค่ะและสิ่งที่น่าสนใจก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้เดี๋ยวเรามาจัดเต็มกันต่อช่วงหน้าค่ะ
ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะพักสักครู่นะคะ
Party people, I wanna see your hands up. D J House Cat in the place to be.